คุณผู้ชมครับทุกวันนี้การจอดรถยนต์ส่วนตัวไว้หน้าบ้านเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วนะครับเมื่อคนร้ายได้ลงมือโจรกรรมทรัพย์สินกลางวันแสกๆต้องบอกว่าไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายเลยนะครับอย่างเช่นรถของดาราสาวรายนี้นะครับคนร้ายใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีกวาดทรัพย์สินไปร่วม สองแสน บาทครับ เที่ยงวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานุ้ยสุจิราอรุณพิพัฒน์ได้จอดรถยนต์ส่วนตัวไว้หน้าบ้านภายในซอยเสนานิคมแล้วลงไปเปลี่ยนชุดเพื่อจะไปทำงานต่อในช่วงเย็นโดยทิ้งกระเป๋าสะพายและกระเป๋าเงินพร้อมทรัพย์สินจำนวนหนึ่งไว้ในรถ คล้อยหลังไปไม่เกินห้านาทีคนร้ายจำนวนสองคนได้ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาแล้วลงมาส่องดูที่รถทันใดนั้นพฤติกรรมชั่วก็แสดงออกมาทันที
อันเนี้ยค่ะเพิ่งมาถึงบ้าน
อ่าจอดรถไว้หน้าบ้าน
ใช่แล้วเนี่ยค่ะลงจากรถ
ครับ ก็ปกติ เหมือนเรามาจอดรถหน้าบ้านแล้วก็เดินเข้าบ้านไป
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ล็อกรถแล้ว
ล็อกรถเรียบร้อย
นะฮะ
เนี่ยค่ะแล้วคันเนี้ย นี่เลยค่ะ
สองคน
สองคนค่ะเนี่ยค่ะ
ครับ
ขับมาเนี่ยค่ะ
ครับมองมีการมองรถด้วย
มีการมองรถด้วย
ครับ
ก็เป็นเป้าหมายละ
ครับครับเดินมาละ มีก้มดูด้วย
ส่องใช่ค่ะ
นะฮะ ซึ่งตอนนี้คุณนุ้ยรู้ไหมรู้ไหมเพราะว่ามีหมาสุนัขเห่าด้วยนะฮะ
รู้ค่ะ ใช่ค่ะเห่า
มองแล้ว
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
นะฮะ ครับ
เนี่ยค่ะมาแล้ว
เอาครับอันนี้มาแล้ว
แป๊บเดียวเองงัดโพะ
อืม
ค่ะ
ต้องบอกว่าแทบไม่ไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำไป
หันกลับมามองด้วย ใช่ค่ะ
นะฮะแต่คุณนุ้ยได้ยิน
ได้ยินค่ะ
ได้ยิน
แล้วเดี๋ยวจะเห็นนุ้ยวิ่งลงมา
นะฮะ หมู่บ้านนี้จะไม่มีรปภ.เพราะเป็นหมู่บ้านเก่าและค่อนข้างเปลี่ยวแต่จะมีตำรวจขี่รถจักรยานยนต์วนเวียนมาตรวจสอบตลอดเวลา
ผมก็สั่งการไปทางพนักงานสอบสวนนะฮะเป็นกองพิสูจน์หลักฐานนะฮะแล้วก็ฝ่ายสืบสวนทุกๆฝ่ายเนี่ยลงเข้าไปไปดูในที่เกิดเหตุหมดนะฮะทั้งการเก็บลายนิ้วมือต่างๆซึ่งผลการเก็บเนี่ยยังไม่ออกมานะครับถ้ามีลายนิ้วมือแฝงต่างๆเนี่ยก็คงจะมาปฏิบัติต่อได้นะฮะเข้าไปรวบรวมอยู่ในในในคดีได้นะครับส่วนขณะนี้ฝ่ายสืบสวนนะครับก็ลงปูพรมในพื้นที่หมดทั้งหมดนะครับก็คือคือให้ความมั่นใจนะครับว่าตำรวจในทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่สุดแล้วแต่ว่าเราก็คิดว่าเราจะทำให้ได้นะครับ
ทรัพย์สินที่คนร้ายได้ไปมีกระเป๋าแบรนด์เนมภายในมีเงินสดประมาณ ห้าพัน บาท สมุดบัญชีเงินฝาก สมุดคิวรับงานการแสดง และโทรศัพท์ ไอโฟน สี่ เอส หนึ่งเครื่อง รวมมูลค่ากว่า สองแสน บาท ภาพจากกล้องวงจรปิดจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในการล่าตัวคนร้ายมาลงโทษ
คือใช้เวลานิดเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นเนาะ
อืม คือถ้าเรียกง่ายๆว่างานเนี้ยบมาก
อืม ค่ะ
งานดีแต่ว่าควรจะเอาฝีมือทักษะไปทำเรื่องดีๆมากกว่า
ถูกถูกต้องนะคะไปทำอาชีพที่มันสุจริตดีกว่าอืม
อืม โอ้โหเนี่ยนะครับแต่มาสู้เห็นคุณภาสพลเนี่ยเป็นชิ้นรายงานที่ดูคุณภาสพลเนี่ย
ค่ะ happy
happy
ค่ะ
เพลินที่สุดชิ้นหนึ่ง
เออนะคะเพราะว่าเจ้าทุกข์เนี่ยเป็นคุณนุ้ยสุจิราสวยมากแต่อย่างไรก็ตามนะคะทางรายการเราก็เอาใจช่วยคุณนุ้ยสุจิราด้วยเนาะขอให้แบบจับเจ้าโจรสองคนนี้ให้ได้ไวๆแล้วก็คือได้ของคืนได้มากที่สุดเท่าที่จะได้อืม
แหม ครับ อืมเนี่ยนะครับ